เปรม พี่สิตาบอกว่าแกโดนยายคนชื่อน้ำนั่นน่ะตามรังควานเหรอ
เล่ามาเดี๋ยวนี้ โห นี่มันน่ากลัวมากเลยนะเปรม ส่งเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ยังไม่นับที่ฉันลบทิ้งไปอีกนะ
ฉันว่าปล่อยไว้ไม่ได้แล้วแหละ
แกจะทำอะไรโบ
แกเป็นนางเอกก็ทำหน้าที่นางเอกไป เดี๋ยวผู้ชายเป็นผู้ช่วยนางเอกเอง
ฉันอยากคุยกับคุณเรื่องแพท ฉันไม่ได้อยากแย่งชิงอะไรกับคุณแล้ว
แพท เดี๋ยวน้ำออกไปธุระข้างนอกอ่ะ แพทรอน้ำที่บ้านนะ
น้ำออกไปคนเดียวได้เหรอ
ได้ ไปไม่นานหรอก แต่กลับมาต้องเจอแพทนะ
อืม
งั้นเดี๋ยวน้ำไปเปลี่ยนชุดก่อนนะ
เชิญค่ะ
กล้าเผชิญหน้ากับฉันแล้วเหรอคะ คุณหมอเปรมสินี
ทำไมจะไม่กล้าคะ
ก็นึกว่ากลัว เพราะเห็นชอบแย่งของคนอื่นเขาไปทั่ว
ฉันไม่จำเป็นต้องแย่งใครค่ะ เพราะว่าใครๆเนี่ย ต่างก็อยากเข้ามาหาฉัน ไม่เหมือนกับคนบางคนที่ทำทุกวิถีทาง เพื่อให้เขาอยู่กับตัวเอง แต่สุดท้ายแล้วเขาก็ยังอยากจะวิ่งหนี
นี่เธอ
ฉันไม่ได้ว่าคุณนะคะ แต่ถ้าอยากจะรับไปอ่ะก็ไม่ว่ากัน
มีอะไรก็พูดมาเลยดีกว่าค่ะ ไม่ต้องมาทำเป็นคนดี แล้วก็พูดจาจิกกัดคนอื่นเขาไปเรื่อย
ถ้าสิ่งที่ฉันทำมันเรียกว่าจิกกัด แล้วสิ่งที่คุณทำอยู่มันเรียกว่าอะไรเหรอคะ สิ่งที่คุณทำอยู่ คนปกติดีที่ไหนเขาทำกัน เขาไม่เอาแล้วก็ยังจะอยากได้
แพทเป็นของฉัน
แพทไม่ใช่สิ่งของ แพทตัดสินใจเองได้ว่าใครคือคนที่อยู่ด้วยแล้วมีความสุข
หยุดพูดได้ละ
ถ้าแพทอยู่กับคุณแล้วมีความสุข เขาคงไปจากฉันนานแล้ว แต่นี่คุณก็ได้ยินไม่ใช่หรอ ว่าแพทมีความสุขกับฉันมากขนาดไหน ใครกันแน่ ที่เป็นคนคั่นเวลา
น้ำทำบ้าอะไรอ่ะ พี่เปรมเจ็บไหมคะ แพทบอกตรงนี้เลยนะ ว่าแพทไม่ได้เป็นของน้ำ แพทเป็นของพี่เปรมแพทรักพี่เปรม
ไม่อะ แพทไม่ได้รักมัน นี่แพทไม่เห็นเหรอว่ามันตั้งใจวางแผนเอาไว้ที่ทำให้น้ำโกรธอะ
แต่น้ำไม่มีสิทธิ์ทำลายพี่เปรม
นี่แพทเห็นมันสำคัญกว่าน้ำเหรอ
ใช่ ตอนนี้พี่เปรมคือคนที่สำคัญที่สุดของแพท
ไม่จริงอะ
จริง เลิกหลอกตัวเองได้แล้ว
ไม่อะ แพทต้องรักน้ำที่สุดสิ
แพทไม่ได้รักน้ำแล้ว หยุดบ้าสักทีเถอะ
เพราะผู้หญิงคนนี้ใช่ปะที่ทำให้แพทเปลี่ยนไปขนาดเนี้ย น้ำเกลียดมันน้ำจะเอาแพทขึ้นมาแพทต้องเป็นของน้ำคนเดียวแพทต้องเป็นของน้ำแพทต้องเป็นของน้ำคนเดียวของแกปล่อยน้ำปล่อยน้ำนะ ของแกคนเดียว ของแกคนเดียวเลย
แพท แพท แพท
แพทให้โอกาสน้ำไม่รู้กี่ครั้งอะ แต่น้ำก็ยังทำลายมัน
น้ำขอโทษ น้ำไม่ได้ตั้งใจจะทำแพทอะ
น้ำจะทำอะไรแพทก็ได้นะ แต่น้ำทำพี่เปรมไม่ได้
น้ำขอโทษ น้ำ น้ำไม่มีสติอะน้ำไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะแพท แพทอย่าโกรธน้ำนะ
ต่อไปนี้แพทกับน้ำเราไม่รู้จักกันอีก
ไม่อะ น้ำขอโทษ แพทแพทอย่าโกรธน้ำนะ น้ำไม่ได้ตั้งใจอะน้ำไม่ได้ตั้งใจจริงๆอะแพทน้ำไม่ได้ตั้งใจจริงๆอะ แพท ที่น้ำทำไปทั้งหมดอ่ะมันก็เป็นเพราะว่าน้ำรักแพท น้ำรักแพทจริงๆ
น้ำไม่ได้รักแพทหรอก น้ำแค่ทนเห็นแพทไปรักคนอื่นมากกว่าน้ำไม่ได้
แพท แพทอย่าทิ้งน้ำนะ มาเดี๋ยวน้ำทำแผลให้
พอได้แล้ว อย่าทำให้แพทต้องเกลียดน้ำไปมากกว่านี้เลย ขอร้องล่ะ อย่ามาวุ่นวายในชีวิตแพทอีก แล้วถ้าไม่อยากโดนแจ้งความข้อหาทำร้ายร่างกาย อย่าเข้ามาใกล้แพทกับพี่เปรมอีก
เปรม รีบพาแพทไปทำแผลก่อนเถอะ
เราไปโรงพยาบาลกันเถอะนะ
น้ำขอโทษ น้ำขอโทษ น้ำขอโทษ
แทนแกว่าจุดจบของผู้หญิงคนนั้นจะเป็นไง
เอ้าโบ ไม่ใช่ว่าแกคิดตอนจบอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ แล้วแกถามทำไม
เอาเถอะเอาเป็นว่าแผนนางเอกโดนรังแกแล้วให้พระเอกเข้ามาเห็น สำเร็จ แพท พี่โบนะมีเรื่องอยากจะคุยด้วย
พี่โบอยู่ไหนคะเดี๋ยวแพทออกไปหา
ดูซะว่าเพื่อนแพททำอะไรกับเพื่อนพี่บ้าง
ไม่ใช่แค่นี้นะ นุ่น โบ ตกลงพวกเราเป็นนางเอกจริงปะ เราทั้งปิดร้านสถานการณ์ทุกอย่างเลยนะ
บางทีนางเอกก็ไม่จำเป็นต้องโดนรังแกตลอดไปนะ
น้ำ ทำไมกลับช้าจัง
มีธุระนิดหน่อยอะแพท
งั้นเราไปหาของกินอร่อยๆกินกันนะ
อืม <laughs>